พริกของเราแดงแล้วค่ะ แดงหลายดอกแล้วค่ะ ดูสิคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะคะ เก็บพริกไปไว้กินนะคะ นี่ แดงแล้ว แดงแล้วทุกคน หลายเม็ดแล้ว นี่ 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 แดงหลายเม็ดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็รอให้มันแดงอีกแล้วค่อยมาเก็บอีกนะคะทุกคน เห็นไหม ได้เลยเอ่ย เก็บไว้กินค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดกะเพราหมูสับนะคะทุกคน ก็คือเมื่อเช้าเนี่ยคือนึกอยากกินผัดกะเพราหมูสับนะ ก็เลยซื้อหมูสับมาใช่ไหมคะ แล้วก็ มาผัดกะเพรากินส่วนใบกะเพรากับพริกก็คือเป็นต้นที่มันเกิดขึ้นเองที่หน้าบ้านเราเองนะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อมาเนาะ เราก็ซื้อแค่เนื้อหมูเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาผัดกิน อาจจะกินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะ ใส่กล่องเก็บไว้ทานวันต่อไปนะ เพราะว่าอันนี้ก็ผัดเยอะมากเลยนะคะ เต็มกระทะเลยซื้อหมูมาประมาณ 50 บาทเนาะ แล้วก็อาจจะเก็บไว้กินในวันพรุ่งนี้เนาะ ช่วงนี้อูก็จะลดน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆ คือน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย คือตอนนี้ก็ ไม่อยากบอกจำนวนเลขเลย คือทุกคนจะตกใจนะ ก็คือก็จะพยายามลดน้ำหนัก ก็จะกินแบบ ลดแป้งหน่อยเนาะ ก็จะกินเป็นพวกกับซะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ นี่ แล้วก็ทอดไข่ดาวด้วยนะคะ 2 ฟองนะคะ ไข่ดาวน่ากินมาก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะทุกคน ไปค่ะ อันนี้ก็คือเรา ตักใส่กล่องไว้นะคะ ไว้ทาน มื้อต่อไปนะคะ เพราะว่าเรากินไม่หมดหรอก ก็จะใส่กล่องแบบนี้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน ได้2กล่องนะคะ แล้วเราจะออกมาซื้ออาหารแมว กับทรายน้องแมวนะคะ อาหารน้องวัวอยู่ไหนนะ น้องวัวกินแม็กซิม่านะคะ แม็กซิม่า แม็กซิม่า นี่นะคะ น้องวัวกินยี่ห้อนี้นะคะ เอาสัก2ห่อแล้วกัน ห่อละ65 บาทนะคะ แม็กซิม่าน้องวัวกินแล้วรู้สึกแบบ น้ำหนักขึ้นนะ อยากให้น้องวัวอ้วนๆนะ ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ไป2ห่อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาทรายแมวด้วย ทรายแมว เอายี่ห้อนี้นะ ใช่ยี่ห้อนี้หรือเปล่า อุ้ยไม่ใช่ คนละแบบ กลิ่นกาแฟ กลิ่นกาแฟ โอ้ แบบนี้180 บาทเลยอะ แบบนี้180 บาทเลย แต่ว่ายังไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้เลยอะ เดี๋ยวดูยี่ห้อที่เราเคยใช้ก่อนนะ ไม่มีหรอ แบบที่เราเคยใช้ไม่มีอ่ะ ปกติเราใช้ยี่ห้อนี้แต่ว่าเป็นกลิ่นกาแฟนะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะ พี่หา ยี่ห้อนี้แบบกลิ่นกาแฟมีไหมคะ ถุงใหญ่ หมดเหรอ คงต้องเปลี่ยนกลิ่นให้น้องวัวแล้วแหละ เอายี่ห้อ เอากลิ่นนี้ก็ได้ เอายี่ห้อนี้ก็ได้เนาะ กลิ่นกาแฟ 18 กิโล 180 บาท ค่ะ กลิ่นกาแฟมียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเหรอพี่ อึ๊บอึ๊บ
ปาร์ตี้รสเนื้อเม็ดใหญ่10 โลเดี๋ยวลูกค้า
โอนได้ใช่ไหมคะพี่
ได้320 บาท
320โอนค่ะ
แม่ โอนสแกนได้เลย น้ำเสียงกล้อง
ต้องค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงโอน300เท่าไหร่นะพี่
320
320เรียบร้อย
30 30
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยี่ห้อใหม่มายี่ห้อเดิมไม่มี มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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  มาแม่เททรายให้ลูก ฮะ เดี๋ยว วัว มานี่เร็ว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  เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว ทรายใหม่ลูกอุ้ยทำไม มันเป็นเม็ดไม่เหมือนเดิมมั้งเนี่ย เหมือนเดิมไหม สู้กลิ่นอันนั้นไม่ได้นะกลิ่นไอ้นั้นหอมกว่า อันนี้เป็นกลิ่นกาแฟ วัวมาเข้าแล้วเข้าห้องน้ำแล้วลูกเร็ว อ่ะเข้า เข้าไหม แม่เททรายให้แล้ว เข้าไหมลูก เข้าห้องน้ำไหมคะ เข้าห้องน้ำไหมลูกหรือเข้าห้องน้ำเลยนี่เข้าไป นี่เร็วเข้ามาเร็วไม่เข้าห้องน้ำเหรอ มันกลิ่นใหม่อะหนูไม่คุ้นกลิ่นอะลูกคุ้นกลิ่นไหม กลิ่นนี้ชอบไหมลูกกลิ่นกาแฟ เหมือนจะไม่ชอบนะ ปกติถ้าเป็น ทรายนั้นนะเดินเข้าเลย แต่อันนี้เดินไม่เดินเข้า ร้อยนะคะ ห้องน้ำน้องวัวก็เก็บเข้าที่เลยเป็นห้องน้ำน้องเนาะ อุ้ยทำไมมีนี่ลงไป สะอาดค่ะห้องน้ำ